ทอล์กหลังเที่ยง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่รายการ talkหลังเที่ยงนะครับผมรายการที่จะคุยทุกแง่มุมของคำว่าอิสลามเปิดทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและกลับมามองความเป็นมุสลิมของเราครับผม talkหลังเที่ยงพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มกับช่วงเวลาที่บรรดาคณาจารย์วิทยากรหมุนเวียนสับเปลี่ยนนำเรื่องราวของอิสลามมาฝากพี่น้องในช่วงยามบ่ายเช่นนี้นะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในช่วงนี้นะครับเราอยู่ใน ช่วงของ สิบวัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับผมในรูปแบบของรายการ talkหลังเที่ยงก็จะมาพบกับพี่น้องในช่วงเวลาที่เราได้เชิญชวนพี่น้องสู่การทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นการที่เรานะครับผม สั่งจองส่วนกุรบานในช่วงเวลานี้ก็ยินดีให้ได้รับส่วนกุรบานใน ช่วงที่เราได้พูดคุยกันในเวลาของทอล์กหลังเที่ยงรวมไปถึงใน เรื่องราวของการเชิญชวนสู่การทำคุณงามความดีที่หลากหลายจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับผมแสดงความเคารพและต้อนรับวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านอาจารย์อับดุลอาซิซ ขำเจริญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم สลามุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮุวะบะเราะกาตุฮ์ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ขอชุกรแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ชีวิตเรายืดยืนยาวมาถึงทุกวันนี้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะยืดยืนยาวนะครับอายุไขของเรา ถือว่าเป็นเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นความโปรดปรานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องวันวันนี้นะครับเมื่อก่อนเราไม่เคยนึกถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าความโปรดปรานของอัลลอฮฺที่ได้ให้เราเนี่ย นะฮะ เราจะต้องนะฮะวันนี้เราต้องมานึกนะความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมากมายเหลือเกินนะฮะเมื่อนะครับ วานไปเยี่ยมผู้ป่วยครับคุณอุมัร
ครับอาจารย์ฮะ
เราก็ไปนั่งดูว่าอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เมตตานะเราเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ต้องนะไม่ต้องมีออกซิเจนใส่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ แต่นะบางคนเนี่ยอัลลอฮ์ถึงต้องให้นะออก ทดสอบเขาด้วยกับนะฮะเรื่องราวบางเรื่องที่นะอาจชีวิตของเขาอาจบางไม่เคยประสบมาก่อน แต่บางครั้งเมื่อเราเนี่ยนะ คิดถึงว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เนียมัตอัลลอฮ์จากอะไรเลยเนี่ยพี่น้องครับถ้าคิดเช่นนี้แล้วพี่น้องนะฮะ หมดนะครับเหมือนว่าความศรัทธาของเรานั้นเหลือน้อยนิดเดียวเหลือเกิน ถามว่าวันนี้นะฮะเราทำความดีกับอัลลอฮ์หรือยังหรือวันนี้ถ้าเราทำความผิดผู้มาแต่หากว่าเราทำความผิดหนึ่งครั้งเช่น
อืม
นะถ้าถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษอันเนื่องด้วยจากว่าอวัยวะเรานั้นทำอะไรผิดอัลลอฮ์จะลงโทษเรื่องนั้นน่ะ
ครับ
คุณอุมัรสมมติว่าผมนะคุณอุมัรไปมองนะในสิ่งที่ไม่ดีในเฟซบุ๊ก
อืม
ในนั่นในนู่นในนี่นะ
ครับ
และอัลลอฮ์ลงโทษด้วยกับการให้สายตาของคุณอุมัรเลรั่วสายตาบอดไปเลยเนี่ย
อืมอือฮึ โอ้ ครับอาจารย์
คนจะเดินนะเดินเดินบนโลกดุนยาไปนี้ตาบอดกันเป็นแถวเลยนะ
อืม อืม ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหม
ครับ
หรือถ้าหากว่าใครนะเป็นคนที่นะฮะ ทำความผิดด้วยกับมือไปรังแกคนไปสร้างความเดือดร้อนในคนนั้นคนนั้นคนนี้อัลลอฮ์ก็จะให้อะไรฮะ ลงโทษหรือว่าให้เขาคนคนนั้นน่ะนะฮะ ด้วยกับสิ่งที่เขานั้นได้กระทำมือของเขาอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยคน
ครับ
เป็นอัมพาตนะฮะมือข้างนะมือข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเดินห้อยคนเดินห้อยกันเป็นหมด
อืมอือฮึ ครับอาจารย์
นี่ที่ความเมตตาของอัลลอฮ์และความนะปราณีของอัลลอฮ์แม้กระทั่งเราทำผิด
อืม
อัลลอฮ์ยังไม่เอา นะความความผิดอัลลอฮ์ยังไม่ลงโทษในสิ่งที่เราผิดดังนั้นวันนี้นะฮะหลายๆคนก็ต้องนึกนะครับว่าในเมื่อนะฮะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับอาจารย์
ให้เรานั้นนะ มีโอกาสที่จะทำความดีนะแล้วนะเราจะทำความดีอะไรยังไงกันบ้างวันนี้อยากจะให้นะฮะ
อืม
พวกเรานั้นนะได้ทำความดี
ครับอาจารย์นะ
นะจากเชิญชวนพี่น้องเรื่องอะไรครับคุณอุมัรครับ
ครับวันนี้เนี่ยนะครับผมพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมพี่น้องที่ตอนนี้นะครับมีความตั้งใจที่จะทำกุรบานอาจารย์นะครับผมในโครงการของเอ่อมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าในโครงการกุรบานเนื้อก้อนโตเพื่อน้องกำพร้าอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งกุรบานเองเนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งที่เราเอ่อที่มีความสามารถนะอาจารย์สมควรจะทำอย่างยิ่งเดี๋ยวจะต้องถามอาจารย์อาจารย์เรื่องของ
ครับผม
ของกุรบานเนี่ยอาจารย์เมื่อก่อนเราเคยได้ยินนะชีวิตนึงเนี่ยอาจารย์เกิดมาดุนยาทีนึงทำครั้งเดียวพอ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับผมในเรื่องของกุรบานนะครับทีนี้พี่น้องครับพี่น้องที่อยากจะสั่งจองส่วนกุรบานกับมูลนิธิศรัทธาชนนะครับพี่น้อง
เท่าไหร่อะส่วนละเท่าไหร่ฮะคุณมัน
ปีนี้วัวส่วนละ สี่พัน บาทอาจารย์
อัลฮัมดุลิลละห์และ
เท่ากับปีที่แล้วเลย
อ๋อเท่ากับปีที่แล้ว
อ่า หนึ่งตัวเนี่ยนะฮะมีเจ็ดส่วนใช่ไหมอาจารย์นะฮะ
ครับผม
อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท แพะแกะนะครับหนึ่งตัวหนึ่งส่วน ห้าพัน บาทพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสามารถที่จะสั่งจองส่วนกุรบานได้แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ของยะตีมทีวีอาจารย์
อืม ครับผม
ศูนย์สอง ศ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง หรืออ่า
หรือเบอร์โทรที่พี่น้องนะเดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นพี่น้องโทรเข้ามาในรายการได้เลย
อ่าอ่าฮะ โทรได้เลยเบอร์ของอาจารย์อับดุลอาซิซตอนนี้เลยนะ เบอร์อะไรครับอาจารย์ฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ พี่น้องถามว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ทำไมของมูลที่ศรัทธาชนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ อืม
ส่วนของกุรบานทำไมถูกเหลือเกินที่อื่นถ้าที่มัสยิดของฉันเนี่ยห้าพัน
ครับอาจารย์ฮะ อืมอือฮึ
ห้าพันห้า อย่างต่ำ สี่พันห้า อะไรเงี้ย พี่น้องครับเรานะหาวัวไม่ใช่วัวตัวเล็กๆวัวก็ตัวโตแต่ก็พอประมาณนะนะ
อืม ฮะ
ถามว่าทำไมเราจึงจัดในในราคาที่ไม่ไม่ไม่สูงนักเพราะอะไรครับ
ฮะอาจารย์ครับ
น้ำมันก็แพงใช่ไหมคุณอุมัต
อืม โอ้โหน้ำมันขึ้นอาจารย์
น้ำมันขึ้นทุกวี่ทุกทุกวี่ทุกวัน
ฮะ
เราเข้าใจว่าเอ๊คนคนหนึ่งน่ะอยากจะทำสุนนะในเรื่องเรื่องนี้ในทุกๆปีเนี่ย แต่สภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยเอ๊ฉันอยากจะทำบ้างแต่ถ้าหากว่าเราเอาราคาแบบเมื่อก่อนๆนะห้าพันนะนะ
อืม อือฮึอือฮึ โอ้ ครับอาจารย์
ส่วนละ มันแพง สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันแพงบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดินะไม่สามารถที่จะไปหยิบยื่นนะฮะ นะถึงแม้ว่าเชค เชคอุซัยมีนนะบอกไว้นะครับว่า
ครับอาจารย์
ถึงมาดแม้นว่าเราเนี่ยนะฮะ นะจะไปยืมตังมาแล้วก็เอาเงินมาเอามาทำกุรบาน
อืม ครับ
นะฮะเพราะรู้ว่าเราเนี่ยเดี๋ยวพอสิ้นเดือนเนี่ยจะมีเงินแต่ตอนนี้เอามาจ่ายให้บอกโทรโทรมาจองแล้วก็จ่ายให้ตาซาจนก่อนเนี่ยไปยืนคนนั้นเนี่ย
อืม ครับ ฮะ อืม
เขาบอกว่าอนุญาตในการในการที่จะ
หยิบยืมมาก่อน
หยิบยืมมาก่อนแล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเราก็ได้เงินแล้วก็เอาไปให้เจ้าของเนี่ย
ครับอาจารย์ ฮะ ครับ
อนุญาตในการที่จะเป็นสิ่งที่กระทำแบบนี้ได้นี่คือความสิ่งที่ว่าให้สนับสนุนให้ทำอย่างมาก
อืม
ดังนั้นเราก็จึงบอกว่าเอ๊ และคนน่ะตอนนี้ฐานะแต่ละคนนะเราก็ต้องเข้าใจนะว่ามันจะเราจะตั้งราคาให้สูงกว่านี้นะหลายๆคนเนี่ยเขาพูดง่ายๆว่าเอื้อมไม่ถึงไม่สามารถที่จะทำได้เราก็เลยยังคงยังคง
ครับ
นะฮะราคาของปีที่แล้ว
อืมปีที่แล้วอาจารย์
อืมทั้งๆที่เศรษฐกิจทั้งๆที่อะไรมันร่วง
อาจารย์ครับอืม โอ้โฮ ครับ
มามากกว่าปีที่แล้วมากเลย
ครับอาจารย์
แต่เราก็ยังคงราคานี้พี่น้องนะฮะถ้าใครต้องการที่จะทำกุรบานนะครับ กับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะฮะ
ครับครับ
พี่น้องนะฮะโทรมาได้นะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในตาการออกอากาศครั้งนี้พี่น้องโทรมาเลย
อืม ครับ อาอันนี้สายสดนะอาจารย์นะครับผมโทรเข้ามาได้เลยเบอร์ของอาจารย์อับดุลอาซิซนะครับผม
สายสดเลยนะครับสายสดนะ
ย บอกเบอร์อีกทีหนึ่งอาจารย์ครับ
ครับผมศูนย์แปด
ครับ
หนึ่ง นะครับ สอง ห้า สามศูนย์เก้า
อืม
หนึ่ง ศูนย์ อยากให้พี่น้องโทรมาสักนะฮะ
ครับ
นะสักหนึ่งสายสองสายสามสายเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยนะได้ทำสุนนะของท่านนบีในปีปีหนึ่งบางคนว่าแจ้งมาแล้วเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์
อืม อือฮึ อืมครับอาจารย์ อืมดีนะ
แต่ใกล้ๆเนี่ยมัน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 ใกล้แล้วนะไง
อื
นะอีกมาอีกประมาณอีกประมาณ
อีกไม่กี่วัน
ประมาณสิบวันแล้วจะอีดฮะ
อืมครับครับ
นะทีนี้นะเราก็ต้องอะไรครับหลายคนเนี่ยนะมีความคนเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยอยากจะทำกุรบานสักคนหนึ่งนะฮะเพราะอะไรครับบางทีคนเนี่ยเขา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 มีการทำอิบาดะห์ของเขาเขาก็ต้องมีการเตรียมการ
ครับ
ว่าตนเองเนี่ยสะสมเงินไว้สักวันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อยเนี่ยสะสมจนกระทั่งเนี่ยพอถึงใกล้ๆอีดิลอัฎฮาเนี่ยเขาก็จะโทรมาทางยาตีมบอกว่า
อืม อืมอือฮึ
นะทางยาตีมช่วยจัดการเอาเนื้อนะฮะนะอะไรนะฮะฉันจองกุรบานหนึ่งส่วน เนื้อเนี่ยนะฉันมอบให้กับเด็กๆน้องๆกำพร้าไปนะเนี่ย
อืมอืมอือฮึ
อัลลอฮ์หนึ่งพี่น้องทำกุรบานตามสุนนะห์นบี ประการที่สอง ท่านทำกับใครครับท่านทำนะรู้แล้วว่าเพื่ออัลลอฮ์แต่ว่าทำให้ใคร
ครับ อืม
ให้กับเด็กกำพร้า
ครับอาจารย์
และเด็กกำพร้าเพื่อให้น้องให้น้องให้กับน้องกำพร้าเนี่ยท่านนบีสัญญาไว้ว่าจะอยู่เคียงข้างท่านนบีไหน
สวรรค์
สวนสวรรค์
อืม
ดังนั้นพี่น้องครับไม่ใช่สถานะที่นะ เล็กๆพูดง่ายๆไม่ใช่สถานะที่เล็กๆที่เรานั้นจะไปอยู่เคียงข้างกับท่านนบีในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องอยากให้พวกเรานั้นได้อะไรครับได้นะทำกุรบานร่วมกันนะครับพี่น้องตรงไหนมีความดีนะครับเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราไว้นะครับว่าตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวา
อืม
จงช่วยสนับสนุนส่งเสริมกันในเรื่องคุณงามความดีวะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวานและให้เรานั้นนะฮะ อย่าได้นะไปร่วมไป สมรู้ร่วมคิดในเรื่องที่ผิดไปนะครับ
ครับอืม
และการเป็นศัตรูต่อกันและกัน
ครับอาจารย์
ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้นะพี่น้องใครเนียดแล้วตั้งใจอาจารย์ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เงินจะออกแจ้งมาก่อนแจ้งมาก่อน
อา ครับอาจารย์
แจ้งมาก่อนโทรมาแจ้งก่อนว่าอ่าฉันจะนะทำกุรบานนะฮะ
ครับ
กับนะฮะน้องกำพร้าน้องกำพร้ามูลที่ศรัทธาชนนะหนึ่งส่วน
อืม ครับอาจารย์
ส่วนละสี่พัน
สี่พัน บาทครับ
นะ หรือแพะนะส่วนละนะห้าพันนะครับตัวละห้าพันนะครับก็ยินดีนะครับพี่น้องจะเลือกให้เลือกว่าเราจะทำนะฮะเป็นแพะวัวหรือว่าจะเป็นแพะแกะก็ได้นะฮะเป็นสิ่งที่สะดวกสำหรับเรานะฮะ
อืม อือฮึ ห้าพัน ครับอาจารย์ ครับ อืม ครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยเบอร์โทรของอาจารย์อับดุลจีดอยู่ที่หน้าจอพี่น้องครับพี่น้องโทรเข้ามาได้เลยนะ
อือฮึ
ในขณะที่เราได้ ได้พูดคุยกันในการเชิญชวนกันอยู่เนี่ยนะครับผมกับช่วง เอ่อ สิบ วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย บางท่านบอกว่า เอ๊ะ มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับอาจารย์นะ แล้วก็ใกล้จะถึง
อืม
วันที่เราจะได้ทำกุรบานแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ
ครับผม
จะในส่วนของการทำคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆรวมเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำกุรบานปีนี้ฮะ
ครับสวัสดีกุมครับ
ในปีนี้เนี่ยนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านไม่ว่าแก๊สจะราคาขึ้นนะครับ ราคาน้ำมันนะครับผมจะขึ้นนะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะขึ้นอยู่ในขณะนี้แต่ว่ากุรบานของมูลนิธิศรัทธาชนเนี่ยนะครับ
พุทรากี่ส่วนดีฮะ หนึ่งส่วนนะฮะ จะไหนอ่าธัญญาอะไรครับ
ยัง อยู่ในราคาที่ สี่พัน บาทเหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับเพราะการทำงานของคณะกรรมการมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับบรรดาคณะกรรมการนะครับผมวิทยากรหลายๆท่านเนี่ยนะครับผีม
อ๋อ ได้ ครับ อ๋อชายสุร
มีโอกาสได้ไปดูวัวนะไปจับจอง
อ๋อยอหญิงชายสุรีครับ
วัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก่อนที่ราคาวัวเนี่ยจะขึ้นไปใช่ไหมฮะในช่วงของเรื่อง
ได้ครับหนึ่งส่วนนะ ครับ
ช่วงกุรบานเนี่ยราคาวัวก็จะสูงพอสมควร
อ๋อโอนเงิน
เรามีการ
เอ๊ะมีมีอะไรนะมี
เรามีการเตรียมวัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมครับอาจารย์ฮะ
อ่าคุณรัตน์ครับ เอ่อพี่น้องถามว่าจะโอนเงินโอนบัญชีเอ่อบัญชีไหนครับ
โอนเงินอ่าได้เลยฮะ ธนาคารกรุงเทพนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวสามารถโอนเอ่อธนาคารกรุงเทพได้เลยนะฮะ
อ่าได้เลยนะครับผม อืม ครับนะพี่น้องครับผมในส่วนของ
ครับผม
พี่น้องที่สั่งจองส่วนกุรบานนะครับผมได้ที่บัญชีที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับเป็นธนาคารกรุงเทพและธนาคารอิสลามนะครับ
เอ่อธนาคารกรุงเทพธนาคารอิสลามนะอันกลางอันกลาง
อ่า อยู่ที่หน้าจอเลยนะครับผมพี่น้องครับ
ครับผมถ้าสะดวก
ถ้าพี่น้องโอนเข้ามาแล้วนะครับรบกวนพี่น้องเอ่อโทรเข้ามาแจ้งโอนนะครับผมว่าโอนเข้ามาในโครงการอะไร
อ่าก็โทรโทรเอ่อโทรแจ้งโอนนิดนึงนะว่าเออจ่ายเงินแล้วเนี่ยมีเบอร์โทรแรกมีเบอร์โทรแรกเลยครับผมถ้า
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเป็นในส่วนของ โครงการกุรบานนะครับส่วนละ สี่พัน บาทนะครับเรียนเชิญพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเป็นเบอร์ของอาจารย์อบูดาซิกขำเจริญนะครับผมที่เชิญชวนพี่น้องสู่การทำคุณงามความดีก็สั่งจองส่วนกันได้นะครับ
อ่า อ่าได้ได้ได้ อ่าได้ได้ได้
รวมไปถึงพี่น้องที่อยู่ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ได้ได้ได้ก็โทรแจ้งจะเวลาเขาโทรมานะ
ท่านสามารถที่จะขอรับส่วนนะครับผมซึ่งเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วนะครับผมที่จะมอบส่วนนี้เนี่ยนะครับผมให้กับพี่น้องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้เด็กกำพร้าทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะให้
ได้ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมได้ครับ ครับ ได้ครับผมจะยากุลาไครอนนะครับ
พี่น้องที่เป็นเจ้าของส่วนด้วยนะครับหรือว่าพี่น้องที่ไม่ประสงค์รับเนื้อส่วนนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับจัดส่งให้ถึงที่บ้านของท่านเลยครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมก็สามารถจะสั่งจองส่วนได้ในขณะนี้สายสดตอนนี้นะครับอาจารย์อับดุลซิกขำเจริญรับสายพี่น้องอยู่และเราก็จะได้เชิญชวนพี่น้องกันนะครับในการทำคุณงามความดีในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับผมเป็นความดีที่ที่หลากหลายนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ได้พูดคุยกันนะครับ
บารักัลลอฮุฟีกนะครับ ครับ ครับผมคุณรัตดาชาญสุรีนะครับทำคุตบาทหนึ่งส่วนนะฮะ
ฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์ฮะ
ครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวอีกอีกเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาแป๊บนะครับผม
อีกเบอร์หนึ่งโทรมาอัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวให้อาจารย์รับสายก่อนนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่น้องฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับเบอร์ของอาจารย์อับดุลซิกขำเจริญรับสายพี่น้องอยู่สายสดตอนนี้นะครับพี่น้องครับกุรบานส่วนละ สี่พัน บาทเป็นวัวนะครับหนึ่งตัวเจ็ดส่วน
อืม
สองหมื่นแปดพัน บาทรวมมากันทั้งบ้านเลยก็ได้ฮะนะเจ็ดส่วนครบเลยนะหนึ่งตัว สองหมื่นแปดพัน บาทแพะแกะครับหนึ่งตัวหนึ่งส่วน ห้าพัน บาทครับเบอร์ของอาจารย์อับดุลซิกขำเจริญรับสายพี่น้องนะครับหรือว่าพี่น้องบอกว่าเอ๊ะสั่งจองเอาไว้นะครับ
ฮัลโหลสลามอะลัยกุมครับ
หรือว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงที่เงินเดือนออกพอดีเลยนะครับผมจัดสรรปันส่วนมาให้เราได้ทำกุรบานกันในปีนี้นะครับกุรบานทำได้ทุกปีนะฮะทำทุกปีนะครับผมทำทุกปีแล้วก็ที่สำคัญก็คือในกรณีของเราที่มีความสามารถนะฮะ
สลาม ได้ครับแจ้งแจ้งไว้ยังครับ เอาเวลาที่ไหนเอ่ยแล้วบอกที่ไหนฮะ
สำหรับคนที่มีความสามารถสมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะทำ เอ่อกุรบานนะครับในปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อเอ่อความตักวาความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ ก็เรียนเชิญกันนะครับตอนนี้อาจารย์รับสายอยู่นะครับ ในรายการพิเศษซึ่งในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับเราจะมีรายการพิเศษในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับผมเราจะนำเรื่องราวมาพูดคุยกับพี่น้องรวมไปถึงการเชิญชวนสู่การทำคุณงามความดีฮะนะครับผมตลอดเอ่อสิบวันนี้เลยนะครับผมก็จะมีบรรดาคณาจารย์วิทยากรคณะกรรมการนะครับผมหลากหลายท่านมาพบกับพี่น้องอาจจะเป็นในช่วงยามเย็นนะครับหรือในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะมาเชิญชวนกันทำคุณงามความดีหรือว่าจะเป็นในส่วนของ
ใช่ รอซิดอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละให้ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
การสั่งจองส่วนกุรบานนะฮะซึ่งเราได้เชิญชวนพี่น้องกันอยู่ในขณะนี้อีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะเข้าสู่ในช่วงของการทำอุฎฮิยะห์หรือว่าทำกุรบานเชื่อสัตว์เพื่อเป็นพลีทานนะฮะให้กับโครงการของมูลนิธิศรัทธาชนเนี่ยเราจะให้ใครบ้างฮะให้กับเจ้าของส่วนและอันดับหนึ่งเลยนะอาจารย์ฮะให้เจ้าของส่วนให้ครอบครัวกำพร้านะครับผมรวมไปถึงพี่น้องที่เป็นผู้อพยพลี้ภัยเนี่ยก็จะนำไปมอบให้เขาด้วยนะครับก็สามารถสั่งจองได้อาจารย์เรียนเชิญฮะเมื่อสักครู่นี้ครับผม
ครับผม ครับผมเมื่อตะกี้นะฮะเอ่อเอ่อตะกี้อีกสายนึงคือไปเอ่อเขาท่านเอ่อเอ่อคุยเรื่อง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 บางเรื่องนะฮะ
อ๋อครับอาจารย์ฮะ
นึกนึกว่าเอ่อเกี่ยวกับกุรบาตนะที่
สั่งจองส่วนกุรบานเนี่ยพี่น้องโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ
โทรเข้ามาเลยฮะพี่น้องตอนนี้โทรมาได้เลยนะครับศูนย์
ครับอาจารย์ อืม
แปด หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ
ครับอาจารย์
และก็ตะกี้นะครับพี่น้องคุณรัตดาเมื่อตะกี้เขาบอกว่าทางเขานะอัลฮัมดุลิลละห์เขาบอกว่า
อืม อือฮึ
สมัครนะสมาชิกให้กับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ทาง ยาตีมทีวีแล้ว
อืม ครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาบอกว่าทางยาตีมจะโทรไปหาแล้วเขาก็
อืมอือฮึ
บอกว่าเดี๋ยวจะ โอนตังอะไรต่ออะไรต่างๆที่นะ
ครับ
ที่จะต้องจ่ายให้กับ ทาง ทางยาตีมไปพร้อมและโอนมาทีเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องก็นะทีมงานก็คงจะได้โอนได้โทรไปหาติดต่อกลับนะฮะ
ครับ ติดต่อกลับนะ ครับอาจารย์
เพื่อที่จะนะฮะเนี่ยบางคนก็คิดจะช่วยรายการทำงานศาสนาไปพร้อมๆกับพวกเราเนี่ย
หลายช่องทางนะอาจารย์
หลายช่องทางเนี่ยเช่นเช่นเช่นเหมือนกับคุณรัตดาเนี่ย
ครับ อืม
ได้อะไรนะสมัครนะเป็นสมาชิกนะเดือนละเท่าไหร่นะเออปีละเท่าไหร่นะ
เอ่อปีละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทอาจารย์
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเองอัลลอฮ์บางที
ครับ รายปีนะอาจารย์อืมอือฮึ
ใช่ปีนึงเรามีตั้งสิบสองเดือน
ครับ
นะพูดง่ายๆนะครับว่าเดือนเนี่ยร้อยกว่าบาทเอง
อืม
อัลลอฮ์เราสมัครอะไรนะไปเราสมัครไอ้
อืมอือฮึ
ไอ้ไอ้กล่องนั่นกล่องนู้นไอ้กล่องนี้ไปดูอันนั่นดูไอ้นู่นดูไอ้นี่นะนะ
อืมอืม
อันนั้นต่อเดือนนะเดือนละตั้งหลายตังค์นะ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่เดือนละแค่ร้อยกว่าบาทนะไม่ใช่นะ
อืม ครับ
แต่เราสามารถบางคนสามารถสมัครได้ แต่พี่น้องเนี่ยค่าสมาชิกตรงนี้เนี่ยผมก็หนักอยากที่จะให้ว่าเออ เรานะไม่ใช่ค่าได้แค่ ดูหรือว่ารับชมเรื่องราวที่เป็นศาสนาอย่างเดียว ถามว่าหมายความว่าเราน่ะได้ผลบุญจากการเรียนรู้แล้ว
ครับ
สองเราได้ผลบุญจากการทำงานศาสนาร่วมไปกับทางยาตีมทีวี อันนี้ผมผมจะเน้นมากเลย
อืม
เพราะบางครั้งอาจารย์เนี่ยฉันเนี่ยไม่รู้นะอยู่ในดุนยาเนี่ยฉันจะช่วยงานศาสนาของอัลลอฮ์ได้ยังไง
ครับ
พี่น้องผมบอกว่าไม่ยากเลยมีเงินนะต่อปีปีนึงอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยมาสมัครอะไรมาสมัครสมาชิกกับทางยาตีมทีวีถือว่าพี่น้องทำงานศาสนาร่วมกับยาตีมทีวี นะฮะยาตีมทีวีทำอะไรล่ะอัลลอฮ์เยอะทำทำงานศาสนาเผยแพร่ศาสนาทำกิจกรรมกับเยาวชนทำกิจกรรมกับเด็กกำพร้าอัลลอฮ์เยอะแยะมากมายสร้างมัสยิด
ครับ อืม
เราเป็นกระบอกเสียงในการทำคุณงามความดีเนี่ยพี่น้องพี่น้องบอกว่านอกเหนือจากการที่โทรมากุรบานเนี่ยได้ไหม
ครับ
เช่นอยากจะช่วยทำงานศาสนาเกี่ยวกับยาตีมได้ไหม
อืม เป็นยังไงอาจารย์ครับ
ก็ยินก็ยินดีนะช่วย
ได้เลยอืม
ได้เลย
อือฮึ
นะได้เลยอาจารย์อยากช่วยตอนนี้อยากจะโอนเข้าทางยาตีมทีวีนะช่วยทำงานศาสนาทีวีนะโอนบัญชีที่ขึ้นนะได้แต่อยากอยากพี่น้องผมเราก็อยากจะรู้ว่าพี่น้องเอ่อที่กำลังชมกำลังต้องการที่จะช่วยนะทางยาตีมเนี่ยมาจากไหนบ้างเราก็อยากรู้ไง
ครับ อืม อืม อือฮึ ครับอาจารย์ในกรณีของพี่น้องที่โอนเข้ามาในธนาคารกรุงเทพกับธนาคาร เอ่อ อิสลามที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะครับ เป็น
ครับ
บัญชีโดยตรงของมูลนิธิศรัทธาชนที่งานสำคัญของเราก็คือเด็กกำพร้า
อืม ครับผม
พี่น้องที่โอนเข้ามาในโครงการยาตีมทีวี เอ่อ มัสยิด โรงเรียน หรือว่ากุรบานเนี่ยพี่น้องฮะ
อืม
น้องโทรเข้ามาแจ้งด้วย
อ่า
อ่า ว่าโอนเข้ามาในโครงการอะไรนะฮะ
ใช
ทางเจ้าที่ก็จะได้นำงบประมาณส่วนนี้ไปสู่โครงการที่พี่น้องประสงค์ตั้งใจไว้อ่าหรือว่าจะเป็นพี่น้องที่บอกว่า
่ แจ้งประสงค์ตั้งใจไว้ครับผม
เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ แอดของยาตีมทีวี หรือว่าใน
อืม
ไลน์ แอดของมูลนิธิศรัทธาชนเนี่ยนะครับส่งสลิปการโอนเงินนะครับไปให้กับทางแอดมินเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะจัดการให้อย่างเช่น
อืม
กรณีของการทำกุรบานอาจารย์ฮะ คุณผู้ชมครับ
ครับผม
สั่งจองหนึ่งส่วนนะอาจารย์สมมุตินะสั่งจองหนึ่งส่วนก็
อ่าฮะ
เรื่องของสลิปการโอนเงิน พี่น้องก็ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ เพื่อทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะได้จัดเตรียมเงินส่วนนี้ไปสู่โครงการกุรบานที่พี่น้อง
อืม
ได้สั่งจองส่วนกุรบานกันเอาไว้นะครับ กับยาตีมทีวีก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมโทรเข้ามาแจ้งในโครงการต่างๆ
อ่าฮะ
กรณีที่พี่น้องไม่ได้โทรเข้ามาแจ้งเนี่ยเงินทั้งหมดนะครับก็จะไปให้กับเด็กกำพร้าโดยตรงอัตโนมัติเลยอาจารย์ฮะ
ครับผม
ครับผมอาจารย์
ครับ
อืมอือฮึ
มีชื่อวรัตน์อารุณกมลนะครับจากลาดพร้าวทำกุรบานหนึ่งส่วนนะครับว่าเขาบอกว่าโอนแล้วด้วย
ฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ อ๋ออะฮะ
นะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องนะฮะอยากให้พี่น้องนั้นโทรได้ได้โทรเข้ามานะเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
คุณธรรมนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้เห็นค่าความสำคัญและโดยตอนนี้บางคนก็รอนะ
อืม
เพราะท่านนบีบอกว่าอะไรฮะคุณอุมัร
ครับอาจารย์
ว่าไม่มีนะครับ ไม่มีคุณงามความดีใดที่จะประเสริฐไปกว่าการทำดีในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์
โอ้ ครับอาจารย์
ซอฮาบะห์ถามไงรู้ป่ะ
ครับ
วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์
โอ้
มาดแม้นว่าอะไรนะ การทำญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์กันนั้นหรือ
ครับ
นบีบอกว่าใช่ นะยิ่งกว่าการญิฮาดอีกยกเว้นนะยกเว้นว่าคนที่ออกไปญิฮาดนั่นน่ะเขาออกไปกับตัวของเขาออกไปกับทรัพย์สินของเขา และไม่ได้กลับมาสักอย่างหนึ่งตัวเขาก็ไปอยู่ที่สนามรบตายในสนามรบ
อืม ครับ
ทรัพย์สินก็นะ ไปอยู่ที่สนามรบหมดเลย
อืม
นี่แหละถึงจะประเสริฐกว่าการทำคุณงามความดีในสิบวันแรกของเดือน
ซุลฮิจญะห์
ซุลฮิจญะห์ดังนั้นบางคนก็เลยบอกอาจารย์เนี่ยฉันเนี่ยจะโทรนี่แหละฉันจะรอแล้วก็จะรอว่าจะโอนเข้ามาทำอะไรนะทำซอดะกอฮ์ให้กับยาตีม
อืม ครับอาจารย์ครับ
หรือว่าจะฉันนี่แหละรอนะวันสิบวันสุดท้ายของเอ้ยสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ฉันจะโทรมาเพื่อที่จะทำกุรบานนี่แหละ เนี่ยเพราะเพราะฉันต้องการคุณงามความดีตามหะดีษที่ท่านนบีบอกว่าไม่มีอะไรนะไม่มีความประเสริฐไปจากนี้แล้ว
อืมอือฮึ
นะมันยิ่งกว่าการที่ออกไปทำนะสงครามศาสนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซ้ำไป
ครับอาจารย์
นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับถามว่าสนับสนุนให้ทำอะไรบ้างนะ นะสนับสนุนในการที่เราจะทำอะไรบ้างในตัวสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นะถ้าคนมีความสามารถที่พลาด นะพลาดจากการรู้ว่าไม่พลาดก็ตามแต่บางคนพลาดจาก ถือศีลอดหกวันใน เดือนชวาลใช่ไหม
อา ครับอาจารย์ครับ
ถือศีลอดแล้วเนี่ยพลาดจากการถือศีลอดในเดือนชวาล ดังนั้นว่าเป็นการอะไรนะ
ครับ
ลบล้างความผิดนะนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
เขาก็มีโอกาสที่จะมาถือศีลอดในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ได้
อ๋อ ครับอาจารย์
สามารถทำได้นะเขาพลาดหรือคนต้องการความประเสริฐของเดือนซุลฮิจญะห์
อืมอือฮึ ครับ
ถือศีลอดถือศีลอดได้และให้เน้น
เรื่องอะไรอาจารย์ครับ
เน้นเน้นว่าอะไรครับเน้นการถือศีลอดในวันอาราฟะห์
เน้นอะไรครับอาจารย์? อ๋อ ครับอาจารย์ครับ
นะเพราะว่าซียามุอาราฟะห์ท่านนบีบอกซียามุอาราฟะห์นะการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ พี่น้องต้องจำให้ดีนะเนื้อหะดีษบอกว่าซียามุอาราฟะห์ การถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ถามว่าทำไมผมจึงเน้นตรงนี้
ครับ
ที่ผมเน้นตรงนี้นะเนื้อหะดีษไม่ได้บอกว่าถือศีลอดในวันที่เก้า
อ๋อ ครับอาจารย์
นะคุณมัตเข้าใจนะ
ครับเข้าใจครับอาจารย์ครับ เข้าใจเลยครับครับ
ครับผมว่าถือศีลอดในวันอารอฟะห์ แต่นะแต่ในหะดีษมันจะไม่บอกว่าถือศีลอดในวันที่เก้า
อืม
เพราะหลายๆที่ก็มีวันที่เก้าเหมือนกัน
ครับ
ทุกที่มีวันที่เก้าแต่ว่านะฮะนบีใช้ว่าซียามุเยามุอารอฟะห์หรือว่าซียามุอารอฟะห์
อืม อืม
การถือศีลอดในวันอารอฟะห์ นะฮะ
ครับ
จะนะลบล้างความผิดไม่ดีหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็หนึ่งปีที่ข้างหน้า
อืม ครับสองปีเลยนะอาจารย์
อัลลอฮ์จะ ครับผม
สอง หนึ่ง ปีที่แล้วกับ หนึ่ง ปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ
อืม
ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับผม
อัลลอฮ์ให้ถึง สอง ปีเลย อัลลอฮ์
ใช่
ครับอาจารย์
อัลลอฮ์ที่ผมว่าถือใครมีโอกาสที่จะถือตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย
ครับ อืม ครับ ถือเรื่อยไปได้เลย
ก็ถือได้
เออ ครับอาจารย์
แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่มีโอกาสให้ถือวันอย่างน้อยๆถือวันอารอฟะห์
ครับอาจารย์
ถือวันอารอฟะห์นะฮะผมจึงจะผมจะไม่พูดว่าวันที่เก้านะผมจะพูดว่าวันอารอฟะห์
อืม ครับ
นะฮะแต่ผมจะพูดคำว่าวันอารอฟะห์เพราะว่า
วันอาเราะฟะฮ์
นะฮะ นะบ้านที่สนามหลวงมีอารอฟะห์หรอกนะพูดพูดภาษาง่ายๆนะฮะ
<chuckles> อาเราะฟะฮ์มีที่เดียวนะ
มีอยู่ที่เดียวนะฮะ
ครับอา
อารอฟะห์มีที่เดียวดังนั้นก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นนะได้ให้ค่าความสำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นการถือศีลอดนะฮะ
อืม อือฮึ
ในในเมื่อก่อนนะอัลลอฮ์เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะ ความประเสริฐมันก็มีเยอะแต่เราไม่ได้เรียนพอนี่แหละมีนะทีวีนี่แหละฉันได้เรียนรู้ฉันได้เข้าใจอัลลอฮ์ซุนนะห์เนี่ยฉันไม่เคยทำเลย
อืม ครับ
นะพอรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยดูสิ อิสลามมีการลบล้างความผิดความไม่ดีความชั่วออกจากตัวเราเองวันวันหนึ่งอัลลอฮ์ฉันเนี่ย นะทำความผิดความพลาดทั้งบางครั้งก็ตั้งใจบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจ เยอะแยะมากมายแต่ประตูประตูที่จะสู่การอภัยเนี่ยฉันไม่ได้รู้เลย
อืม
พอรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยวันอาราฟะห์เนี่ยฉันน่ะจะได้คุณงามความดีขนาดนี้ลดการลบล้างความผิดของฉันน่ะจะได้หมดไปสักทีในเนี่ยนะคนก็จะได้เรียนรู้ผมถึงบอกว่าเรานะครับถ้าหากว่านะช่วยนะการทำงานศาสนากับยาตีมทีวีร่วมกันไปเนี่ยแค่บริจาคหรือว่านะพี่น้องบริจาคทุกเดือนหรือพี่น้องน่าจะอะไรนะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้พี่น้องก็นะอยากให้พวกเรานะทำงานร่วมกันและอีกประการหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะนะพักเบรกก็จะได้ข่าวจะพักเบรก
อืม ครับอาจารย์ครับ
นะ อยากให้โทรเข้ามาฮะเกี่ยวกับเรื่องทำกุรบาน นะทำกุรบานพี่น้องครับนะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเน้นกับพวกเรานะฮะ เน้นกับพวกเราว่านะเน้นย้ำนะฮะมันวะจดะซาตัน ใครที่อัลลอฮ์ให้ความกว้างขวางในทรัพย์สิน นะความกว้างขวางในสิ่งวะลัมยุฎอฮิ แต่เขากลับไม่ได้อะไรฮะไม่ทำนะ นะได้ทำการอุฎฮิยะห์ได้ทำไม่ได้ทำกุรบานที่ภาษาเราเรียกนะ
ฮะ กุรบาน
ไม่ได้ทำกุรบาน ฟาลายกรบันนะมุศ็อลลานาพวกเขาอย่าได้มาเข้าใกล้สถานที่นมาซของเรา พี่น้องลองนี่นะแม้กระทั่งเชคอุซัยมีนบอกว่าถึงมาดแม้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแต่รู้ว่าสิ้นเดือนรู้ว่าต้นเดือนของฉันเนี่ยจะมี
อืมอืม
ไปหยิบยืมมาแล้วก็บอกแล้วก็แจ้งความจำนงไว้ก่อนรู้อะไรก็ตามแต่แจ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงวันนั้นก็เอามาให้ได้
อืม ครับอาจารย์นะ
ด้วยความเน้นหนักดังนั้นพี่น้องครับนี่คือความสำคัญที่เราจะต้องฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกัน
ฮะ สลามครับ
ดังนั้นนะ ส่วนละนะวัวส่วนละ สี่พัน บาทพี่น้องแล้วก็นะฮะแพะแกะนะฮะตัวละ ห้าพัน บาทนะฮะพี่น้องโทรเข้ามาเบอร์โทรของผมขณะนี้นะศูนย์
ครับอืมอือฮึ
แปด หนึ่ง
ครับ
สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ยินดีกับทุกสายที่จะโทรเข้ามาครับ
อืม ครับอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับผม เอ่อ โทรเข้ามาสั่งจองส่วนกันได้นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกนะว่า เอ่อ ถ้าเรารู้รู้มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยนะเราจะได้รับเงินจากส่วนไหนก็ตามนะครับผมก็สั่งจองส่วนกันเข้ามาก่อนได้แล้วค่อยโอนมาทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก่อนที่จะถึงวันตัชรีกวันสุดท้ายนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงกลับมา
ครับผม
talkหลังเที่ยงช่วงหน้าสักครู่ครับ
ทอล์กหลังเที่ยง